50
สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องกาฬสินธุ์ ลาบก้อยอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศในตลาดพี่น้อง ตลาดเช้าเนาะ อันนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้าพี่น้อง มื้อนี้มาสวยครับ ก็ซื้อของได้บางส่วนแล้วล่ะ อันนี้ก็สิมาเริ่มกันที่เขียงเนื้อเฮาเลยเด้อพี่น้อง ร้านประจำที่ผมเลือกใช้ครับ อันนี้เป็นเนื้อสันเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อลาบเนื้อก้อยก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เหลื่อมยุบๆ เลยพี่น้อง เนื้อใหม่ๆ งามๆ เลยครับ หลังจากมาจากตลาดแล้วผมก็สิจัดร้านเตรียมร้านแล้วพี่น้อง 4 โมงแลงเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิได้ก็ 4 โมงแลง บัดนี้ก็สิมาเตรียมผักเตรียมอันนี้หั่นไว้ใส่ลาบใส่ก้อยแล้วพี่น้อง รอลูกค้าเนาะ ลูกค้าเพิ่นเลิกงานมา 4 โมง 5 โมงก็พอดีแล้วครับ เตรียมผักชีต้นหอมพี่น้อง นี่ก็คอหมูย่างเด้อพี่น้อง คอหมูย่างเฮาก็มีเด้อครับ ย่างแบบนี้เลย เฮ็ดน้ำตกกับใส่คอแท้เลยครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดน้ำตก เตรียมของเฮ็ดน้ำตกเสร็จแล้ว เฮาก็ตุ๋นเนื้อพี่น้อง อันนี้เป็นหม้อต้มเนาะ เป็นน้ำครับ มีทั้งเครื่องใน มีทั้งเนื้อเปื่อยพี่น้อง มีปากหนามนำ ม้ามปากหนามแหน่ เอ็นแก้วแหน่ ไปจั่งซั้นครับ หลากหลายส่วนเนาะ ผู้เพิ่นบ่กินเครื่องในก็สั่งเนื้อล้วนก็ได้ครับ ขายในแอปออนไลน์ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แอปเขียวเข้มเขียวอ่อนเนาะ สำหรับผู้เพิ่นบ่สะดวกมาร้านก็สั่งออนไลน์ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้น้ำตกเนาะ มีเนื้อเนาะ มีเนื้อกับมีหมูครับ ตำก็มีเด้อพี่น้อง ตำป่าตำดงเนาะ นี่ก็บรรยากาศช่วงคนกำลังสิเลิกงานครับ อันนี้ก็พอลูกค้ามาก็เริ่มทำการแล้วพี่น้อง เมนูแรกเฮาก็เป็นก้อยคั่วเนาะ บ่ต้องสุกหลายว่าซั่น ก็เอาพอสะดุ้งเพิ่นว่า หน้าตาสีสัน ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ราคาก็ ทั่วไปครับ60-70เนาะ สำหรับคน กลุ่มใช้แรงงานก็ ราคาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ยังคงราคาเดิมอยู่เนาะครับเนาะ อยู่ร้านก็มีเทิง เป็ดก็มีเด้อครับเด้อเป็ดลาบเป็ดอ่ำเป็ดเราก็ มีให้บริการคือกันครับ ลาบก้อยซอยแซ่เนาะต้ม ตำน้ำตกบัดนี้ก็สิเป็น ก้อยคั่วพี่น้องอันนี้เนื้อเราได้มาเมื่อเช้านี้ก็สิ ประมาณนี้ล่ะครับนี่สีสัน เนื้อใหม่ๆเหลืองๆจั่งซี้เลยครับเด้อ ซอยจุ ก้อยก็ต้อง สดๆจั่งซี้ล่ะครับ นี่ครับสับเนื้อเนาะ ก้อยคั่วก็ สิปรุงก่อนล่ะพี่น้อง ปรุงรสชาติก่อนจั่งเอาไปคั่วเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะอันนี้จะเป็นตับใส่ตับนำ ส่วนมากก็ลูกค้าก็สิเป็นกลุ่มคนโรงงานนี่ล่ะครับ ช่วงเพิ่นเลิกงาน5 โมง6 โมงเนาะเริ่ม เลิกงานกันบ่มีโอก็มาสั่งกับข้าวกับน้ำกันได้เด้อครับเด้อ อันนี้ก้อยคั่วผมก็สิปรุง ก่อนเพิ่นบ่เอาขม พอปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เราก็สิ เอาไปคั่วล่ะครับ เฮ็ดแบบบ้านเราเลย บ่มักดิบก็กินสุกครับ นี่เลยคั่วแล้วแล้ว คั่วแห้งๆแข็งๆเลยครับ นี่ก็ สั่งกลับบ้านครับตักใส่ถุงแล้วผมจั่งสิ โรย ต้นหอมใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเนาะมันจั่งบ่ซ้ำเนาะสีสันมันก็จั่งสิได้ เป็นตากินครับ พอ อไปพี่น้อง อันนี้เป็นลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเป็ดผมก็มีเขียงเป็ดเจ้าประจำเด้อครับเด้อ ผมก็ไปโทรไปสั่งเพิ่นเนาะ โทรไปสั่งเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ถอนขน ปาดคอถอนขน คั่วไส้คั่วขี้ให้ผม ใส่ขี้ให้ผมเรียบร้อย ผมก็จั่งเข้าไปเอานำเพิ่นมาครับ ผมเอามาผมก็มาชำแหละ แยกชิ้นส่วน แล้วผมก็เอามารวนไว้ครับ รวนแล้วยามมีคนสั่งผมก็จั่งสิเอามาลาบเนาะ มาปรุงลาบถุงต่อถุงจั่งซี้นะครับ เป็นเป็ดเทพเนาะ ราคาก็สิสูงกว่าไอ้ตามท้องตลาดนะครับ บ่แม่นเป็ด CP เด้ อยู่ร้านใช้เป็นเป็ดเทพครับ เห็นบ่ เนื้อมันสิต่างกันครับ เทิงเนื้อเทิงหนัง แบบใดมันกินแซ่บใช้แบบนั้นล่ะครับ สำหรับลาบเป็ดก็ 70 บาทครับพี่น้อง <coughs> ปริมาณก็ตามในคลิปเลยเด้อครับเด้อ ต่อไปพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นเสือสะดุ้งว่าซั่นพี่น้อง เสือสะดุ้งไฟว่าซั่นนะ ใส่เป็นเนื้อเสือแบบนี้นะครับ เนื้อเสือก็สิมีมันแทรกเนาะ มันเหลว เขาเอิ้น อันนี้เขาเอิ้นมันเปลวครับ เสือร้องไห้ เราก็สิเอามารวนก่อน แล้วเราจั่งสิมาปรุงครับ คันเป็นน้ำตกนี่สิเอาเนื้อไปย่างให้มันเป็นมีเดียมก่อนเนาะครับเนาะ สุกแบบเกิ่งๆ ครับ สุกจัก 50-60% จั่งเอามารวนครับ เขาเอิ้นน้ำตก สำหรับร้านก็ ตั้งอยู่ซอยอั่งเปาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยอั่งเปาพานทองเนาะ ตำบล หนองตำลึงครับ อยู่ละแวกนิคมอมตะซิตี้นี่นะครับ ชลบุรีเนาะ อันนี้ผมก็ รวนพี่น้อง รวนเนื้อให้มัน สุกแบบ ประมาณ 70% นี่แหละครับ เฮ็ดเป็นเมนูเสือสะดุ้งไฟเนาะ สุกหลายก็หยาบครับ รวนเสร็จแล้วก็สิมาปรุงเครื่องคือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่เครื่องลาบเรา ขาดบ่ได้ก็ มีแต่ผงนัวนี่แหละครับ เพิ่นสั่งส้มเนาะ สั่งส้มก็ใส่ น้ำบักนาวลงไปครับ ปิดท้ายด้วยหอมรวม เสือสะดุ้งไฟ เมนูนี้ก็ 70 บาทคือกันพี่น้อง ปริมาณก็ตาม ในคลิปเลยเด้อครับเด้อ ติดมันมันแทรกจั่งซี้นี่ โอ้ย แซ่บขนาดเลยครับ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับเมนูนี้ ต่อไปพี่น้อง เปิดซิง เปิดซิงเมนูตำของมื้อนี้เลยครับ เป็นตำป่าเนาะ ตำป่าผมก็ มีคือกันครับ ราคาก็ ทั่วไปพี่น้อง 50 บาท รสชาติก็สั่งได้ตามชอบเลยครับ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ตำเครื่องเสร็จแล้วบัดนี้ก็เริ่ม ปรุงเครื่องกันนะครับบัดนี้ ปลาร้า น้ำปลา ชูรส น้ำตาล บักนาว อันนี้ก็คุเลครับนี่เนาะ เครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว อันนี้ก็จั่งสิตามด้วยเครื่องครับ เครื่องเคียง เครื่องเน้นๆ เลยพี่น้อง หัวหอย ยั่ว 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 บัดนี้ โอ้ย น้ำลายแตก ชิมรสชาติเป็นที่ต้องการแล้ว บัดนี้ก็พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ตำปลา ใส่หัวหอยใหญ่ๆ ใส่ละบัดนี้ เข้ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าทางใกล้ทางไกลเนาะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ